สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตส่อง Top 10 ชื่อเสียงของแบรนด์ไอดอลรายบุคคล รวมทั้งชายและหญิงในเดือนธันวาคม 2023 เช่นเคยค่ะ เป็นการวิเคราะห์จาก Big Data ของสถาบันธุรกิจเกาหลี โดยล่าสุดได้เผยรายชื่อชื่อเสียงของแบรนด์ส่วนบุคคลของไอดอลในเดือนธันวาคมออกมาให้แฟนๆ ได้อัปเดตกันแล้ว และเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่เกี่ยวกับชื่อเสียงของแบรนด์ส่วนบุคคลของไอดอล สถาบันวิจัยชื่อเสียงองค์กรของเกาหลีได้ดึงข้อมูลขนาดใหญ่กว่า 59,686,378 รายการจากแบรนด์ส่วนบุคคลของไอดอล 1,720 แบรนด์ ตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน 2023 ถึง 30 ธันวาคม 2023 และคำนวณดัชนีการมีส่วนร่วมของผู้บริโภคสำหรับแบรนด์ส่วนบุคคลของไอดอล ชื่อเสียงของแบรนด์ วิเคราะห์ดัชนีโดยการวัดดัชนีสื่อ ดัชนีการสื่อสาร และดัชนีชุมชน เมื่อเทียบกับ Big Data แบรนด์ส่วนตัวของจำนวนไอดอล 83,264,096 รายการ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วลดลง 28.32% ส่วนใครจะได้รับความนิยมอันดับแบรนด์สูงสุดในเกาหลีไม่รอช้ามาดูกันค่ะ เริ่มที่อันดับ 10 V BTS อันดับ 9 จิมิน BTS อันดับ 8 จองกุ๊ก BTS อันดับ 7 จีซู BLACKPINK อันดับ 6 ฮานิ NewJeans อันดับ 5 ลิซ่า BLACKPINK อันดับ 4 ชาอึนอู ASTRO อันดับ 3 แทยอน Girls' Generation อันดับ 2 มินจี NewJeans อันดับ 1 เจนนี่ BLACKPINK และนี่ค่ะก็เป็น Top 10 อันดับชื่อเสียงของแบรนด์ไอดอลรายบุคคลส่งท้ายปี 2023 แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ